ในเวลาที่เรากำลังเจริญอานาปานสติ ในเวลานั้นหากเรามีความคิดความฟุ้งซ่านเข้ามาแทรก ในการกำหนดลมเข้าลมออก เราจะทำอย่างไร ในเวลาที่เรากำลังกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก เมื่อมีความคิดเข้ามา ถ้าเราไม่สามารถวางอุเบกขาความคิดของเราได้ เพียงแค่เราเพิ่มสติขึ้นมาสร้างฉันทะให้เกิดขึ้นมา ถ้าเรามีความพึงพอใจ ในการประพฤติปฏิบัติ เราอาจจะหยุดยั้งความคิดนั้นได้ แต่หากหยุดยั้งไม่ได้จริงๆ ให้เราน้อมจิตมาที่ปลายจมูก หายใจเข้า แบบธรรมชาติ หายใจออกนับหนึ่ง หายใจเข้า หายใจออกนับสอง เข้าออกสาม เข้าออกสี่ เข้าออกห้า เข้าออกหก เข้าออกเจ็ด เข้าออกแปด เข้าออกหนึ่ง ถ้าจิตของเราตั้งมั่นอยู่กับการนับลมออก เข้าออกหนึ่ง เข้าออกสอง นับจนถึงแปด แล้ววนมานับหนึ่งมาอีกครั้ง วนไปวนมา เมื่อจิตของเราตั้งมั่นอยู่กับการนับลมแล้ว จิตของเราไม่มีทางที่จะ เอาจิตนั้น ไปฟุ้งซ่านได้ เพราะจิตของคนเราสามารถรับรู้ได้ทีละอย่าง ส่วนมากจิตของคนเราจะไปรับรู้และทำตามคำสั่งของกิเลสมากกว่า ลองดูนะ นับลม เฉพาะลมออกเท่านั้น